สี่ราศีดวงเฮงจะถูกหวยมีโชคลาภจากการเสี่ยงดวง ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ สี่ราศีดวงเฮงจะถูกหวยมีโชคลาภจากการเสี่ยงดวง ได้แก่ราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกร มีเกณฑ์ได้พบปะสมาคม เข้าสังคมเป็นส่วนใหญ่ การงานมีการเกื้อหนุน เกื้อกูลกัน ทำให้สถานภาพในงานเกิดความมั่นคง การเจรจาติดต่อ ถ้อยทีถ้อยอาศัย ได้ผลลัพธ์ตามเป้าหมาย ช่วงปลายบรรเจิดความคิดในการเริ่มต้นโครงการใหม่ เพื่อนฝูงและครอบครัวเป็นแรงผลักดัน การเงินขยันขันแข็งทำให้มีเงินเป็นกอบเป็นกำ ใช้จ่ายสบายมือ ช่วงกลางได้รับของขวัญถูกใจ มีลาภจากความเสน่หา ความรัก เรื่องราวรักเก่าหวนคืน ถ้ากำลังรอคอยกันอยู่ จะมีข่าวดี คนโสดมีดวงได้ควงคู่ ส่วนคนมีแฟนแล้วหอมหวาน ราศีกรกฎผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม ชาวราศีกรกฎมีโอกาสได้เข้าวัดทำบุญ ส่งเสริมให้มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ การงานมั่นคง มักได้รับโอกาสดีกว่าเพื่อนฝูง ช่วงต้นเหมาะในการเจรจาติดต่อเข้าพบผู้ใหญ่ มีดวงคนอุปถัมภ์ ช่วงปลายความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น ให้ทำดีเสมอต้นเสมอปลาย คุณจะได้รับความสนใจเป็นพิเศษ การเงินเป็นที่น่าแปลกใจ เพราะคุณใช้จ่ายเงินน้อยลง รู้จักเก็บออมมากขึ้น สภาพคล่องดีเยี่ยม ช่วงนี้ได้ลาภจากคนอายุมากกว่า ความรักยังโสดลองหันมาคบรุ่นพี่ รุ่นอาบ้าง จะมีคนเข้าตา ส่วนคนมีแฟน รักไม่หวือหวา เน้นความเข้าอกเข้าใจ ราศีกันผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม ชาวราศีกัน สัมผัสที่หกแรงกล้า สามารถเชื่อในลางสังหรณ์แรกได้ การงานรู้สึกสบายใจในการทำงาน เพราะได้เพื่อนร่วมงานที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูล งานที่เคยรับผิดชอบแทนผู้อื่น จะมีคนมารับภาระต่อ ช่วงกลางมีดวงได้งานเสริม มีช่องทางในความก้าวหน้า การเงินหากให้ใครหยิบยืมได้คืนแน่ แต่จะช้ากว่าที่กำหนดเวลาไว้ มักได้ลาภเป็นของกิน ของสวยงาม ช่วงกลางมีดวงในการเสี่ยงลุ้น เล่นหุ้น ความรักคนโสด มีคนมาตามจีบ แต่ด้วยความช่างเลือก ทำให้ยังไม่ตกลงปรงใจกับใคร ส่วนคนมีแฟนแล้วหวานชื่น ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบหก พฤศจิกายน ชาวราศีตุลโชคกำลังเข้าข้าง คิดทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ อยากลองเริ่มต้นใหม่ สามารถลงมือทำได้เลย การงานมาเป็นที่หนึ่ง ผู้บังคับบัญชาเอ่ยปากชม ช่วงนี้ดวงงานกำลังรุ่งพุ่งแรง หากมีความคิดเห็นนำเสนอ ต้องรีบงัดออกมาพูด การเงินที่ให้หยิบยืมไป ช่วงนี้เริ่มได้คืนบ้างแล้ว ผลดีที่เคยทำจะกลับมาตอบแทนคุณ ช่วงปลายมีดวงได้กินข้าวฟรี หรือของถูกใจ ความรักคนโสด ปล่อยตัวปล่อยใจได้ตามสบาย ช่วงนี้มีคนนัดเฮฮา แถมมีแววว่ารักเก่าจะรีเทิร์นกลับมาอีกด้วย ส่วนคนมีแฟนแล้ว ได้เจ้าชู้พอหอมปากหอมคอ หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ